สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักเสื้อต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราจบกันที่ แถวที่จบ1ช่วงลายนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มต้นแถวใหม่กันนะคะ เราจะทำการเลื่อนห่วงนะคะ ด้วยการแทงหัวเข็ม มาที่ช่องโซ่1ตรงนี้นะคะ แล้ว C 1ครั้ง จากนั้นตามด้วยโซ่1แทงหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ควักไหมขึ้นมา ถัก X 1ครั้งแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5 X ลงที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X ที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่5 X ที่ช่องถัดไป เราจะถักโซ่5แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเมื่อเราถักมาจนถึงจุดแยกแขนนะคะ เราก็ใช้โซ่5เหมือนเดิมค่ะ X ลงช่องโซ่ถัดไปนะคะ ต่อไปโซ่5แล้ว X ที่ช่องเดิมนะคะโซ่5 X ที่ช่องถัดไป โซ่5 X ลงที่ช่องเดิม โซ่5 X ที่ช่องถัดไป โซ่5 X ที่ช่องเดิม โซ่5 X ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X ลงช่องเดิมนะคะ โซ่5 X ที่ช่องถัดไป ตรงมุมแขนนะคะ ตัวแยกมุมแขนตรงนี้นะคะ ลักษณะที่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงมุมแขน ให้ทำแบบเดียวกัน ทั้ง4มุมเลยนะคะ จุดต่อไป ก็ใช้ โซ่5เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ โซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ X หลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทีละ2ห่วงจนหมดนะคะ ตอนนี้เราก็จบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ โซ่1แทงลง ที่ช่องเดิมนะคะ ควักไหมขึ้นมาควัก ถัก X 1ครั้งนะคะ ตามด้วยโซ่5แล้ว แทงลงบนหลัก บนห่วงถัดไปนะคะ X ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็ม ถัก F 7 ครั้งค่ะ โซ่2 X ลงช่องถัดไป ตามด้วยโซ่5 X ลงช่องถัดไปค่ะ โซ่2พันหัวเข็ม F ลงที่ช่องถัดไป7ครั้ง ตามด้วยโซ่2แทงลงช่องถัดไป X โซ่5 X ที่ช่องถัดไปนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจน จบแถวเลยนะคะ เมื่อถักจนถึงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ ต่อไปพันหัวเข็มนะคะ แทงลงที่ X หลักแรกค่ะ แล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2ห่วงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ปลด เข็ม นะคะ ให้เหลือห่วงไว้นะคะ แล้วเราแทงลงที่ บนหัว F หลักสุดท้ายนะคะ แล้วเกี่ยวไหม ลอดผ่านมานะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้ว โซ่ 5แล้วตามด้วยโซ่5นะคะ แทงหัวเข็มลงช่องถัดไปนะคะ ตรงนี้เราขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้วแทงหัวเข็มบน หลักถัดไป ถัก F 4 ครั้งค่ะ ตามด้วยโซ่2 F ลงหลักเดิม F ลงหลักถัดไป โซ่2 X โซ่2 F โซ่2 F ลงหลักเดิม F ลงหลักถัดไป โซ่2 X ลงช่องโซ่ถัดไปค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดแยกมุมนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงมุมแยกแขนแล้วนะคะ F 4 ครั้ง ตามด้วยโซ่3 F ลงบนหลักเดิม และ F ลงหลักถัดไปค่ะ โซ่2 X ลงช่องถัดไป โซ่2 F โซ่2 F โซ่2 X ตรงมุม เราจะถักแบบนี้ จนครบทุกมุมเลยนะคะ ในส่วนของตัวเสื้อ ตรงจุดอื่นเราก็ถักตามผังลายเดิมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถวค่ะ ตอนนี้เราถักถึงช่วงลายสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะซีจบงานที่ โซ่หลักที่3ค่ะ ซีจบแถว เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่ ด้วยโซ่4ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม แทงที่ หลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก3ครั้งค่ะ แล้วรวบทั้งหมดพร้อมกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ตามด้วยโซ่5แทงลงที่ช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้ง แล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยโซ่5ต่อไปแทงลงหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่1เกี่ยวไหม ปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก3ครั้งค่ะ รวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน โซ่5พันหัวเข็มแทงที่ช่องโซ่ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งนะคะ รวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่5เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุด แยกแขนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดแยกแขนแล้วนะคะ หลังจากรวบทั้งหมดแล้วนะคะ โซ่5พันหัวเข็ม แทงลงที่ช่องโซ่นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งค่ะ จากนั้นรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยโซ่5พันหัวเข็ม แทงลงช่องเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งค่ะ แล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน โซ่5พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำอีก2ครั้งนะคะ จากนั้นรวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่5พันหัวเข็มแทงลง หลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วเกี่ยวไหม รวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน โซ่1ต่อไป แทงลงพันหัวเข็มแทงช่องถัดไปค่ะ จากนั้นรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตามด้วยโซ่5พันหัวเข็มแทงลงที่ช่องโซ่ ปลด แล้วรวบเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่5พันหัวเข็มแทงที่ช่อง ขอโทษค่ะ ที่หลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ แล้วรวบทั้งหมด สำหรับตรงแยกมุมนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจน ครบทุกมุมนะคะ ส่วนอื่นๆเราก็ จะถักตามผังลายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถึงตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะทำการ C กับโซ่หลักที่3ค่ะ แล้วเกี่ยวไหมรวบ ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักจบแถวแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราถัก ตั้งแต่แถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 จนถึงแถวที่ 8 นะคะ ถักซ้ำจนได้ขนาดความ กว้างของรอบอกที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้ขนาดความกว้างของรอบอกที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ